สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หย่า10 ปีมีลูกให้3 คน ลูกสาว กบ ปภัสรา แม่รับได้พาเขยเข้าบ้านขอเป็นลูกเขย คบ2 เดือนแต่ง หย่า10 ปีมีลูก3 คน บ้านกบ ปภัสราจดทะเบียนเศรษฐี ยกให้ลูกสาว 2,000 ไร่ รับได้ลูกสาวโชว์หวานทายาทตระกูลดัง เรื่องความรักอยู่ด้วยกันมา 22 ปีแล้ว ตอนนั้นเจอกันได้อย่างไร กบ ปภัสรา ตอนนั้นเจอกันเพราะคุณอายิ่งพันธ์มนสิการ กบเรียกท่านว่าคุณพ่อ เป็นคุณพ่อบุญธรรม ท่านเป็นคนที่แนะนำให้รู้จัก บอกว่าตอนนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์อยู่ เราก็ไม่รู้จักแต่ก็ตอบไปว่าค่ะ คือเราก็คิดว่าเขาไม่น่าจะสนใจ คือมองคนที่อาชีพดารา นักแสดงแบบเราหรอ คุณอาก็บอกให้มาเจอ เราก็บอกว่าก็ได้ก็ได้ ก็คือตอนนั้นเราทำร้านอาหารอยู่ เราก็บอกคุณอาว่าเราไม่เจอข้างนอกนะ ถ้าจะเจอก็มาเจอกันที่ร้านอาหารก็แล้วกัน มาวันแรกเราก็ยุ่งมาก และตอนนั้นเรากำลังจะทำละครเรื่องมัสยา ก็เลยได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้าง เพราะเราต้องติดต่อสถานที่ติดต่อโน่นนั่นนี่ ซึ่งคุณอาก็แอบมาบอกว่าเราไม่น่ารัก เพราะผู้ใหญ่มาเดี๋ยวก็ลุกทำโน่นทำนี่ วันนั้นก็จบสภาพแบบนั้น ตอนหลังเราก็บอกว่าก็ให้มาเพราะเราก็ไม่ได้ไปไหน คืออยากเจอก็มา พี่เอ๋เสร็จงานจากกระทรวงก็มาทุกวัน เพราะยุคนั้นมันมีแค่เพจเจอร์ คือเราเจอเราทุกวัน ก็ได้คุยทุกวัน แล้วอายุเรา30แล้วเราก็คุยกัน เราก็บอกเขาไปเลยว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะ เราทำกับข้าวไม่เป็น เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจว่าผู้หญิงจะต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือน เขาก็เล่าให้เราฟังว่าเขามีครอบครัวนะ แต่ว่าหย่าไปแล้ว10 ปีมีลูก3 คน เขาก็เล่าประวัติเขาโชคโชนมาก เป็นเสือผู้หญิงโน่นนี่ อายุห่างกันมากไหม กบ ห่างกัน 16 ปี เขาก็เล่า เราก็บอกว่ามันเป็นอะไร ถ้าคิดจะเริ่มต้นด้วยกัน อะไรที่ผ่านมาก็จบไป เราก็จะเริ่มต้นแล้วก็เดินไปข้างหน้า สุดท้าย2 เดือนตัดสินใจแต่งงาน กบ ใช่คนก็บอกว่าเร็วมาก คือเราก็บอกเขาไปว่าถ้าชอบก็ให้แม่มาขอ เขาก็บอกว่าไปอยู่ด้วยกันเฉยๆไม่ได้หรอ เราบอกไม่ได้ เพราะเราก็มีพ่อมีแม่ ก็เลยคุยกันว่าต่างคนต่างไปคุยกับพ่อแม่ตัวเองว่าจะไม่จัดงานแต่งได้ไหม เพราะทางโน้นเขาก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว และมีลูกแล้ว เราก็คิดว่าให้ผู้ใหญ่มาคุยกัน มารับรู้แล้วค่อยแถลงข่าวทีหลัง แกก็ไปคุยกับแม่แกว่า แม่เอ๋จะแต่งงานกับกบนะ คือเขาไม่เกริ่นเลยกับแม่ แม่เขาก็งงๆ หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าแต่เราจะไม่จัดงานแต่งนะ แต่คุณแม่พี่เอ๋เขาไม่ยอม คุณแม่บอกว่าจะต้องจัดงานแต่ง จะงานเล็กงานใหญ่เอ๋ก็ต้องจัด เพราะลูกเขามีพ่อมีแม่ คุณแม่เขาน่ารักมาก แต่ทางแม่ของกบบอกว่าอย่างไรก็ได้แล้วแต่กบละกัน เพราะแม่เราเป็นคนต่างจังหวัด ยังไม่รู้เลยว่าพรเทพเตชะไพบูลย์เป็นใคร เป็นสสหรือเปล่า คือแม่เขาไม่รู้อะไรเลย รับฟังจากลูกอย่างเดียว พอต้องจัดงานเราก็ตกลงกันว่าไม่ต้องจัดงานใหญ่โต เราเอาแค่ข้างละ15 คนก็พอ ตอนแรกก็ปิดข่าว ยังไม่ให้ใครรู้ แต่พอไปหาฤกษ์มันก็ยุ่งยาก พี่เอ๋เลยบอกว่าเอาฤกษ์ที่สะดวกนี่แหละ วันที่ 18 เดือน 9 แต่งเลย แต่เราไม่สะดวกไง คือเรามีงานบวงสรวงวันนั้นพอดี เราก็เลยไปบวงสรวงละครตอนเช้ากลับมาก็แต่งงาน ซึ่งงานแต่งเราดีนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นงานมั่นช่วงเช้าหรืองานแต่ง เป็นพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหมด กบ ปภัสราใช่ น่าจะเป็นเพราะเราเป็นนักแสดง แล้วเราไปแต่งงานกับตระกูลดังๆ คือพอไปเจอคำว่าตกถังข้าวสารก็จะนิดนึง เพราะเราก็คิดว่าเราก็มีของเรา วันนั้นก็ยังไม่มีการจดทะเบียนสมรส เพราะวันนั้นเราก็มีบ้าน มีรถเป็นของตัวเองแล้ว เรามีเงินในบัญชีที่จะดูแลตัวเองได้ แต่พอผ่านไปสักพักก็มีการจดทะเบียนสมรสทีหลัง ตอนนี้ก็ผ่านมา 22 ปีแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Top News Storm ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ